อร่อยมาก หวานร้อยยี่สิบห้านะคะ
Look through the looking glass where feelings are much.
โฮเก้แฮมชีสก็คือข้างในจะ มีแฮมชีสค่ะ ก็ไปกันเลย go Hi one day with ฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิด vlog กันนะคะ ตอนแรกก็กะจะไปทำแต่ว่าทำหน่อยก็ได้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะเรามารับปริญญาเพื่อนนะคะ คุณเมย์ในกลุ่มของเราแล้วเราก็แบบว่า <laughs> แล้วเราก็เหลือแค่สองคนนะคะ คุณกิฟฟี่ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ แล้วก็จะไปคาเฟ่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอชมได้เพราะว่าวันเนี้ยให้คุณกิฟฟี่นะคะ plan เลยนะคะ แล้วก็พาเราไปเพราะว่าเขาแบบเป็นเด็กในเมือง เพราะว่า เราอ่ะมันแบบไม่ได้ไปเที่ยวมานานแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยจะให้เพื่อนๆพาไปนะคะ ก็ไปกันเลย go ตอนแรกนะคะเราจะนั่งแท็กซี่ไป แต่ว่าแบบเขาไม่ยอมพาเราไปอ่ะทุกคนคือไม่มีใครรับเราเลย เราก็เลยที่จะต้อง เดินนะคะ เลือกที่จะเดินไปขึ้น บี ที เอส นะคะ เพราะว่าเรากำลังจะไปเอมบ s ซีนะคะทุกคนค่ะเศร้าใจโอเค เราจะใช้ขนส่งสาธารณะนะคะวันนี้ นี่นะคะ
ถ่ายแบบรีวิว
<laughs> อันนี้ค่ะ อร่อยมาก หวานร้อยยี่สิบห้านะคะ เพราะเขาบอกว่าหวานร้อยของเขาคือไม่หวาน อันนี้หูอื้อเพราะว่าหิวแล้วก็มากินอันนี้ก็คือชื่นใจมาก
โฮจิชะ
อันนี้อะไรนะ
มัทฉะ
อันนี้เขาบอกว่าจะขมน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าฟ้าเฉยๆกับชาเขียว ต้องไอเมย์มานะ
อืม
ไปแล้วอันไหน
เอ้ยอร่อย อันเนี้ย
กูว่าของกูอร่อยมาก
เออของมึงอร่อย
อร่อย บอกชื่อร้านแล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งค่ะเผื่อแบบว่าเพื่อนๆอยากมาตามอะไรอย่างเงี้ย
ร้านชื่อคาซานะนะคะ อ่านถูกไหมก็ไม่รู้แต่ประมาณนี้นะคาซานะ เป็นร้านชาเขียว ที่เป็นแบบ
ซึ่งไม่ไม่มีอะไรเลยนะ
เออ จะเป็น specialty ด้านชาเขียวก็คือจะขายแต่ชาเขียวเลยแล้วก็อันนี้เป็นชาเขียวแล้วก็มีอันนี้เป็นโฮจิชะ
ใช่
ที่ฟ้ากินจะเป็นเอ่อ ceremony grade ก็คือแบบเกรดมันเกรดจะแบบเหมือนดีที่สุดเขาจะมีสองเกรดให้เลือกเกรดนี้มันจะทานง่ายกว่าแต่ว่าโฮจิชะจะมีแค่เกรดเดียว <laughs> เก่งมาก แล้วก็
หวานร้อยยี่สิบห้า
ใช่เพราะว่าแบบว่าเขาจะเซตให้มันแบบว่า เป็นรสชาติแบบ ได้รับชาเขียวแบบสุดๆ ถ้าใครชอบหวานแนะนำหวานร้อยยี่สิบห้า
ถ้าคิดหวานร้อยยี่สิบห้าก็ยังถือว่าหวานน้อยสำหรับกูอ่ะจริงเออ
อืมอืมอืม จริงแต่อร่อยอร่อย
I get to know.
นี่นะคะเดินขึ้นมาข้างบนก็บรรยากาศดีมากเลย คนมาทำคอนเทนต์กันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน เกิดใครอยากมาแบบว่า เออ มานั่งชิลแล้วก็มา ทานน้ำนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ
Look through the looking glass, magnifying what's in the palm of your hand.
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ที่สาทรสิบสองค่ะกำลังจะไปทานข้าวนะคะเพราะว่าเออหูอื้อ หูอื้อมากตั้งแต่เช้าไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะไปที่ร้าน
เอ่อชื่ออะไรอ่ะ เลอคาเฟ่อะไรวะจำไม่ได้อ่ะ
เออจำไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยไปบอกอีกทีนึงที่ร้านนะคะ คือเราอะโชคดีมากๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหม แล้วฝนอะมันมืดมาก แต่ว่าเป็นไงคะ มันตกไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบว่า เออเดินชิวๆอืม
Do I feel like
ซอยนี้คือดีมากร้านอาหารเยอะนะคะ สามารถจองเข้ามาได้เลย <laughs> การรีวิวขายตรง
ใช่ จริง
อ่ะ เดี๋ยวดูร้านนี้ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่เราเคยมาทานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก โอเคนะคะ
อุ้ยสวยหน้าฟ้าเชียว
สำหรับตรงนี้นะคะ ใครอยากมาทานก็มาทานได้เลยค่ะ แต่เราไม่ได้ทานค่ะถือว่าเบา
ร้านไข่นะคะเออร้านที่แบบ Sunday roast อร่อยแนะนำให้มากินวันอาทิตย์เพราะจะมี Sunday roast
เหมือนมาดินเนอร์กับแฟนนะคะ
แต่งหญิง
Through the looking glass, where feelings are much larger than they may appear. 'Cause nothing this good can last now. At least that's what I tell myself out of fear.
แม่ โฮเก้แฮมชีสก็คือข้างในจะ มีแฮมชีสค่ะ อร่อย ต้องใส่อันนี้นิดนึง เฮ้ยมึงถ่ายยังอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกถ่ายเก็บไว้เหลือเหลือ
กูว่ากูก็น่าจะ กูก็น่าจะลืมได้กูก็น่าจะยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน
ไม่มีมีมีฟุตเทจในวอลกัน
ตอนนี้เราออกมาจากร้านแล้วนะคะ ลืม vlog ไปเลยทุกคน ตอนต่อไปเราจะไปดื่มค็อกเทลกันนะคะที่ร้าน
พูดอแด
โอเค Truth or Dare นะคะ ก็กลับไปตรงชิดลมต่อนะคะ ทุกคนค่ะด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้น Grab ไปนะคะ ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศกรุบกริบแล้วก็อาจจะต้องลาแล้ว